เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา การประชุมอุตสาหกรรมการบินจีน ปี 2025 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองจิ่งเต๋อเจิ้น มณฑลเจียงซี ประกาศข้อมูลคาดการณ์ว่า ปี 2025 มูลค่าเศรษฐกิจการบินระดับต่ำของจีนจะสูงถึง 1.5 ล้านล้านหยวน อีกทั้งเน้นย้ำถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งและยั่งยืนของเศรษฐกิจการบินระดับต่ำของจีน โดยคาดว่าขนาดตลาดอาจเกิน 2 ล้านล้านหยวนภายในปี 2030 อันหนึ่งเบื้องหลังการขยายตัวอย่างรวดเร็วนี้คือ ความก้าวหน้าอย่างครอบคลุมของอุปกรณ์การบินระดับต่ำ ข้อมูลแสดงว่าปัจจุบันมีบริษัทจดทะเบียนในระบบข้อมูลผลิตภัณฑ์อากาศยานไร้คนขับของจีน รวม 969 บริษัท 3,191 รุ่น ยอดการผลิตรวมแล้วกว่า 4,780,000 เครื่อง โดยในปี 2015 เครื่องบิน RX4E เครื่องบินไฟฟ้า 4 ที่นั่งลำแรกของโลก ซึ่งจีนพัฒนาขึ้นเอง ได้ใบรับรองประเภทเครื่องบินจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศจีน นับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในเทคโนโลยีการบินพลังงานใหม่